ฝนตกสองวันสองคืน จะได้เอาก้ามาสามเข่าบางนี้ได้นะพี่น้องมาน้องแฮสารคามค่ะกกสะแบงกับงามบางพี่น้องอู้บรรยากาศดีคักเนี่ย บรรยากาศทุ่งนาตอนเย็นๆดูมุมสามร้อยหกสิบองศานะคะ อุ้ยฝนตกสองวันสองคืน ฝนตกสองวันสองคืนค่ะพี่น้องมาเป่งน้ำ ดูน้ำไหล ฝนตกฝนตก ต้นสะแบงร้อยปีแล้วนะพี่น้องเกิดมาก็เห็นเลยเนี่ย ปกติเพิ่นสิมาเก็บเห็ดเพาะกันอยู่นี่แหละพี่น้อง ฝนตกหนักมาก พาไปเบิ่งเห็ดพี่น้องมีเห็ดบ่ สวย เขาเป็นตางามอยู่ดอกจ้าพี่น้องปีเนี่ย อุ้ยฝนตกสองวันสองคืน ฝนตกสองวันสองคืนค่ะพี่น้องมาเป่งน้ำ ดูน้ำไหล น้ำฝนตกพี่น้องเบิ่งน้ำเต็ม คันนา บรรยากาศสดชื่นมากฝนตกสองวันสองคืน โอ้ ต้นสะแบงค่ะ ต้นสะแบงในตำนาน ดีมากเลย อู้แปลงนี้ข้าวงามค่ะ ต้องมาตัดหญ้าอีกรอบหนึ่งเนี่ย บรรยากาศอันนี้เห็ดอีหยังเนี่ยพี่น้อง เห็ดอะไรเนี่ยเห็ดดีมากเลย อู้แปลงนี้ข้าวงามค่ะ ต้องมาตัดหญ้าอีกรอบหนึ่งเนี่ย บรรยากาศโอเคนะคะทุกคนขอบคุณมากๆนะคะ ที่รับชมคลิปบรรยากาศดีๆ น้ำไหลค่ะพี่น้อง ฝนตกค่ะฝนตกแน่ ฝนตกแน่คันแทนาขาด น้ำไหลค่ะพี่น้อง ฝนตกค่ะฝนตกแน่ ฝนตกแน่คันแทนาขาดโอเคนะคะทุกคนขอบคุณมากๆนะคะ ที่รับชมคลิปบรรยากาศดีๆ บรรยากาศดีมากเลย กกสะแบงเนี่ยนะคะกกสะแบงไปเบิ่งเห็ดก็น่ามีเห็ดป่ะพี่น้องปกติสิมีเห็ดเพาะเกิดได้พี่น้อง ฝนตกสองวันสองคืน จะได้เอาก้ามาสามเข่าบางนี้ได้นะพี่น้องมาเกิดไหม เดี๋ยวจะเคลียร์บางเห็ดเผาะกันนะ พาเพื่อนๆมาชมทุ่งนานะคะ ทุ่งนาที่บ้าน โอ้หญ้าคืองามดีแท้ ปกติสิมาเก็บเห็ดเผาะอยู่นี่แหละจ้ะพี่น้อง มีเห็ดเผาะออกบ่มาค่ะทุกคนวันนี้จะพามาชมบรรยากาศทุ่งนาค่ะ ทุ่งนาบรรยากาศทุ่งนาที่บ้านที่บ้านหนองแฮจังหวัดมหาสารคามค่ะพี่น้องอากาศดีมากเลย บรรยากาศดีบรรยากาศขาดแล้วพี่น้องเบิ้งคุณน่ะ ฝนตกคักหลาย ฝนตกนาขาด โอ้ย กกสะแบง อู้ทางนี้ก็บรรยากาศดี โอ้ยน้ำน้ำฝนตกพี่น้องเมืองน้ำเต็ม คันนา บรรยากาศสดชื่นมากฝนตกสองวันสองคืน โอ้มีเห็ดไหม ไปเบิ่งเห็ด ต้นสะแบง ร้อยปีแล้วนะพี่น้องเกิดมาก็เห็นเลยเนี่ย ปกติเพิ่นสิมาเก็บเห็ดเพาะกันอยู่นี่แหละพี่น้องคุณนะ อันแท้นะขาดพี่น้องฝนตกแห้งไหล อู้บรรยากาศ บรรยากาศทุ่ง กกสะแบง อู้ทางนี้ก็บรรยากาศดี โอ้นะ ต้นสะแบงค่ะ ต้นสะแบงในตำนาน ต้นสะแบง ร้อยปีแล้วนะพี่น้องเกิดมาก็เห็นเลยเนี่ย ปกติเพิ่นสิมาเก็บเห็ดเพาะกันอยู่นี่แหละพี่น้องมาค่ะทุกคนวันนี้จะพามาชมบรรยากาศทุ่งนาค่ะ ทุ่งนาบรรยากาศทุ่งนาที่บ้านที่บ้านหนองแฮจังหวัดมหาสารคามค่ะพี่น้อง คุณนะ อันแท้นะขาดพี่น้องฝนตกแห้งไหล อู้บรรยากาศ บรรยากาศทุ่งมีเห็ดไหม ไปเบิ่งเห็ดสวย เขาเป็นตางามอยู่ดอกจ้าพี่น้องปีเนี่ย น้ำไหลค่ะพี่น้อง ฝนตกค่ะฝนตกแน่ ฝนตกแน่คันแทนาขาด ดูสิค่ะมีเห็ดเผาะไหม เห็ดเผาะจะ อุ้ยฝนตกสองวันสองคืน ฝนตกสองวันสองคืนค่ะพี่น้องมาเป่งน้ำ ดูน้ำไหล เกิดไหม เดี๋ยวสิเคลียร์บังเห็ดเผาะกันนะ พาเพื่อนๆมาชมทุ่งนานะคะ ทุ่งนาที่บ้านคุณนะ คันแท้นาขาดพี่น้องฝนตกแห้งไหล อู้บรรยากาศ บรรยากาศทุ่งนาค่ะทุกคนวันนี้จะพามาชมบรรยากาศทุ่งนาค่ะ ทุ่งนาบรรยากาศทุ่งนาที่บ้านที่บ้านน้องแฮจังหวัดมหาสารคามค่ะพี่น้อง น้องแฮสารคามค่ะกกสะแบงกับงามเมืองพี่น้องอู้บรรยากาศดีค่ะเนี่ย บรรยากาศทุ่งนาตอนเย็นๆดูมุมสามร้อยหกสิบองศานะคะ ตามเขา มาซ้ำเขาค่ะมาปักดำข้าว นะ คันแท้นาขาด ฝนตกแห้งไหล ปกติสิมีเห็ดเผาะด้วยค่ะต้นสะแบงเนี่ย ต้นสะแบงร้อยปี คือกกสะแบง อู้ทางนี้ก็บรรยากาศดี โอ้นะอุ้ยฝนตกสองวันสองคืน ฝนตกสองวันสองคืนค่ะพี่น้องมาเป่งน้ำ ดูน้ำไหล โอเคนะคะทุกคนขอบคุณมากๆนะคะที่รับชมคลิปบรรยากาศดีๆ บรรยากาศดีมากเลย กกสะแบงเนี่ยนะคะกกสะแบงไปเบิ่งเห็ดก็น่ามีเห็ดป่ะพี่น้องปกติสิมีเห็ดเพาะเกิดเด้พี่น้อง บรรยากาศดีมากเลย กกสะแบงเนี่ยนะคะกกสะแบงไปเบิ่งเห็ดก็น่ามีเห็ดป่ะพี่น้องปกติสิมีเห็ดเพาะเกิดเด้พี่น้อง บรรยากาศดีมากเลย กกสะแบงเนี่ยนะคะกกสะแบงไปเบิ่งเห็ดก็น่ามีเห็ดป่ะพี่น้องปกติสิมีเห็ดเพาะเกิดเด้พี่น้องบรรยากาศดีมากเลย บรรยากาศดีบรรยากาศ เกิดไหม เดี๋ยวสิเคลียร์เบิ่งเห็ดเพาะกันนะ พาเพื่อนๆมาชมทุ่งนานะคะ ทุ่งนาที่บ้านสวย เขาเป็นตางามอยู่ดอกจ้าพี่น้องปีเนี่ย สวย เขาเป็นตางามอยู่ดอกจ้าพี่น้องปีเนี่ย ตามเขา มาซ้ำเขาค่ะมาปักดำข้าว คันแท้หน้าขาด ฝนตกแห้งไหลดีมากเลย อู้แปลงนี้ข้าวงามค่ะ ต้องมาตัดหญ้าอีกรอบหนึ่งเนี่ย บรรยากาศเสียให้เบิ่งมุมสามร้อยหกสิบองศาพี่น้อง ทงน้าบ้านข่อยอยู่สารคาม บรรยากาศดีนาอันสดชื่นค่ะ อู้สวยสวยสวยดอกหญ้าก็สวย ดูสิค่ะมีเห็ดเผาะไหม เห็ดเผาะจะตามเขา มาซ้ำเขาค่ะมาปักดำข้าว คันแท้หน้าขาด ฝนตกแห้งไหล บรรยากาศดีมากเลย กกสะแบงเนี่ยนะคะกกสะแบงไปเบิ่งเห็ดก็น่ามีเห็ดป่ะพี่น้องปกติสิมีเห็ดเพาะเกิดได้พี่น้องคุณนะ คันแท้หน้าขาดพี่น้องฝนตกแห้งไหล อู้บรรยากาศ บรรยากาศทุ่งน้ำฝนตกพี่น้องเมืองน้ำเต็ม คันนา บรรยากาศสดชื่นมากฝนตกสองวันสองคืน โอ้มาค่ะทุกคนวันนี้จะพามาชมบรรยากาศทุ่งนาค่ะ